ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ
สำนักข่าวทั่วไทยวันอังคารที่ 14 ตุลาคม 2568 วันอาทิตย์ที่ 12 ตุลาคม 2568 เวลา 7 นาฬิกานายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดมอบหมายให้นายพิชยาตุระซองรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในกิจกรรมทำบุญตักบาตรวันอาทิตย์ในช่วงนอกเทศกาลเข้าพรรษาประจำปี 2568 ถึง 2569 โดยมีนางพัชรินทร์ตุระซองรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยส่วนราชการพ่อค้าและประชาชนเข้าร่วมเพื่อเป็นกิจกรรมศูนย์รวมใจการทำบุญของชาวร้อยเอ็ดในวันหยุดราชการเสริมสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวซึ่งได้รับความเมตตาจากพระพรหมวชิระโสพลที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 10 ธรรมยุทธเจ้าอาวาสวัดบึงพระลานชัยพระอารามหลวงนำคณะสงฆ์ออกรับบิณฑบาตณลานบริเวณหอโหวดร้อยเอ็ดสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด วันที่ 12 ตุลาคม 2568 เวลา 13:30 น.ณ วัดหัวควร อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี พลโทนรทิพย์ โพยนอก แม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีถวายผ้าไตรกฐินพระราชทาน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ประจำปี 2568 โดยมีคณะผู้บังคับบัญชา หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ กำลังพล ตลอดจนพุทธศาสนิกชนจากหลายอำเภอเข้าร่วมในพิธีอย่างพร้อมเพรียง 11 ตุลาคม 2568 นายฉลาดขามช่วง รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่ 2 พร้อมด้วยนายตุลธรขามช่วง คณะทำงานและสมาชิกสภาจังหวัดร้อยเอ็ดได้ลงพื้นที่อำเภอโพชัยและอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำท่วมรวมถึงนำสิ่งของอุปโภคบริโภคเช่นข้าวสารและอาหารแห้งไปมอบให้ประชาชนผู้ประสบภัยทั้งนี้นายฉลาดขามช่วงได้ให้คำมั่นว่าจะนำปัญหาและความเดือดร้อนของประชาชนเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรเพื่อผลักดันให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งให้ความช่วยเหลือและฟื้นฟูพื้นที่อย่างเร่งด่วน
สนับสนุนโดย
หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดร.นฤมลสุรเสษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดร.พีรวัตรและดร.ทัชวินสุรเสษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ 02629 144
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขา1ที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรี สาขา 2 ที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทอง และสาขา 3 เปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันท์เทพแก้วประธานบริษัท MIT Interfood จำกัด มาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ 0835999456